สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CatTery Figure นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวฟิกเกอร์จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานลิขสิทธิ์แท้ของแบรนด์ Pop Up Parade นะฮะ จากค่าย Good Smile Company นะครับ นี่ นี่ตัวนี้ก็เป็นทันจิโร่นะฮะ ช่องเราเพิ่งรีวิวทันจิโร่ตัวแรกเลยนะครับ นี่ ไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ เรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ นี่นอกกล่องจะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านในก็มีพื้นหลังมาให้ด้วยนะฮะ สามารถสะสมได้ทั้งแบบในกล่องแล้วก็ออกมานอกกล่องนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีมาทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ มันจะมีทั้งหมดสี่ตัวก็มีทันจิโร่นะฮะ แล้วก็อิโนสุเกะ แล้วก็เซนิสึนะฮะ แล้วก็น้องเนของเรานั่นเองนะครับ นี่จะเกาะๆกันเลยนะฮะ นี่แล้วตัวนี้ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่นะครับ ตรงนี้เขียน Pop Up Parade นะฮะ แล้วก็นี่ ตัวนี้ก็วิธีการใช้นี่คือของเล่นที่ห้ามเล่นนะฮะ คือตั้งโชว์ได้อย่างเดียวนะครับ นี่ มาเราไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ งั้นเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง จะสวยมากแค่แค่ไหนนะฮะ จากในกล่องกับนอกกล่อง นี่นะฮะ แกะสติ๊กเกอร์ออกก่อนหนึ่ง มีเยอะไหม เยอะ
ตัวนี้แกะยังไงไม่ให้มันยับครับเนี่ย มีไหมโอ้โห
กล่องนี้ต้องสะสมด้วยนะฮะ นี่ออกแล้ว ค่อยๆเปิด จะได้ไม่ยับ นี่ ค่อยๆทำทีนิด อย่าใจร้อนนะฮะ เล่นแบบนี้ อืม แล้วก็มีอะไรมาให้ด้วย นี่มีแบบฐานแยกมาให้ด้วยนะฮะ แบบว่าไม่อยากวางฐานใหญ่ๆก็เลยแบบขาล็อกนะฮะมา ไม่มีอะไรแล้ว อึ๊บ นี่นะฮะ แล้วนี่ก็ฟิกเกอร์ด้านในแกะอีกแล้ว แล้วก็เผื่อใครยังไม่ได้เล่นนะฮะ อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับ ที่แจกน้องมิสซิริจังของเรานะฮะ ว้าว ว้าว นี่นะครับ นี่ก็ทันจิโร่ของเรานะฮะ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้องเนซึโกะนะฮะ แบบมาเกาะหลังของทันจิโร่นะฮะ นี่อย่างสวยงามแบบเนี้ยบจัดๆ นี่เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะฮะ นี่ยันต่างหูต่างหูถ้าแบบมีลายมากกว่านี้นี่คือแบบสุดๆแล้ว นี่นะฮะ นี่ก็คือส่วน ตัวนี้คือแบบ อือหือ ค่าคะแนนเต็มสิบนี่ต้องให้แบบสัก เก้าจุดห้า นะฮะ ไม่มีที่ติตรงไหนเลยนะครับ นี่ นี่อย่างดี แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฐานนะฮะ นี่ก็จะเป็นฐานนะฮะ เป็นสีเขียว นี่ครับ แกะฐานออกมาก่อน นี่นะฮะ อุ้ยฐานแบบ อื้อหือ อย่างดี ดีกว่างานที่เราเคยรีวิวมาก่อนนะฮะ นี่แบบ อื้อหือ รู้สึกจับแล้วมันดูพรีเมียมยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วก็นี่นะฮะ Made in China นะครับ นี่ แล้วก็เป็นภาษาจีนบวกญี่ปุ่น นี่ อุ้ย ฐานจับแล้วรู้สึกฟินมากอะ แบบพรีเมียมพรีเมียมยังไงไม่รู้อะ งั้นเราก็มาประกอบกันเลยดีกว่านะฮะ ตัวนี้ก็จะให้มาของฐานมาสองอย่างนะฮะ ก็คือจะมีฐานตัวน้อย ฐานที่แบบแค่ล็อกขานะฮะ นี่แบบว่าใครแบบอยากวางครบเซตสี่ตัวนะครับ ก็เอาฐานตัวนี้มาล็อกขาได้เพื่อจะได้แบบวางครบเซตสี่ตัวนะฮะ หรือใครอยากซื้อมาแล้วยังไม่มีตัวที่จะมาวางก็นี่นะฮะ เอาฐานตัวนี้มาวางไว้ก่อนนะฮะ เพื่อที่รอน้องๆอีกสี่ตัวมาครบนะครับ มา แล้วเราก็มาประกอบกันเลยดีกว่านะฮะ นี่แล้วก็แค่ใส่ฐานปุ๊บ อื้อหือ แน่น โอ้โห จับตรงไหนก็ดูพรีเมียมไปหมดเลยนะฮะ วัสดุดีมาก นี่อย่างสวยนะฮะ ใส่ฐานแล้ว มา มา เรามาพูดถึงตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สวย อื้อหือ แบบแทบไม่มีที่ติเลยนะฮะ ถ้าจะให้เต็มที่ก็คือ เก้าจุดห้า นะฮะ เต็มสิบไปเลย เพราะว่างานสีเลอะถามว่ามีไหม มันก็นิดนึงนะฮะ แบบนิดเดียวเองจริงๆอ่ะ แบบช่วงข้อต่อตรงนี้นะฮะ นิดเดียวอ่ะ นิดแบบนิดจริงๆ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็คือแบบไม่มีที่ตินะครับ แบบ อื้อหือ งานมันดีแบบตั้งแต่สะสมฟิกเกอร์ตัวเล็กๆมานี่คือตัวนี้งานดีแบบจัดๆเลยนะฮะ มีทุกส่วนคือแบบดีไปหมดนะครับ แล้วก็ฐานนี่ชอบมากอะ จับแล้วมันรู้สึกแบบ อื้อหือ พรีเมียมมากอะ ของแพงนะฮะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ช่วงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ นี่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคานี้น่าจะทุกตัวนะครับ ร้านอื่นก็น่าจะขายราคานี้นะฮะ นี่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่ถูกกว่างานจับฉลากอีกนะครับ แล้วก็ดีกว่างานจับฉลากอีกนะ ตัวนี้น่าเก็บสะสมมาก พลาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะขนาดอยู่ประมาณกี่เซน มาวัดกันเลยดีกว่านะฮะ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่ เซนนะฮะ สิบสาม สิบสี่ เซนช่วงนี้นะครับ วัดจากฐานนะ แล้วก็ตัวนี้จะให้มาสองฐานนะฮะ ก็คือแบบใครอยากสะสมครบสี่ตัวก็คือสามารถมายืนอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เอาอันนี้นะฮะ มาล็อกขาตรงนี้ นี่นะฮะ นี่ล็อกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็วางได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวล้ม ได้ แล้วก็มาวางเอาเนซึโกะ แล้วก็เซนิสึ แล้วก็อินุสุเกะนะฮะ มาต่อกันได้เลยแบบสวยๆนะฮะ นี่อย่างนี้ สวยมาก นี่นะ เขาจะบอกวิธีการใส่นะฮะ ใส่ยังไงนะ มา ตัวนี้ก็หมดแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรที่จะต้องพูดแล้วนะครับ ทั้งราคา สถานที่ซื้อก็ถ้าใครอยากซื้อตัวนี้ก็ตอนนี้ก็ต้องหาตามกลุ่มแล้วนะฮะ เพราะตอนนั้นเขาเปิด pre-order ไปประมาณหกเดือนที่แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็รอหกเดือนนะฮะ ถึงจะได้ของมานะครับ ซึ่งก็คุ้มค่าแก่การรอนะฮะ ตัวนี้สวยมาก เต็มสิบนี่ให้ เก้าจุดห้า นะฮะ ศูนย์จุดห้า นี่คือก็ไม่อยากหักนะฮะ แต่ก็แบบนิดหน่อย มันจะมีสีเลอะช่วงข้อต่อนะครับ นี่ โอเค ถ้าใครยังไงชอบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้เล่นน้องนี่นะฮะ กิจกรรมยังมีอยู่นะครับ นี่น้องมิสซิลี่ของเรานะฮะ แค่ครบ พันห้าร้อย คนติดตามนะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปเล่นก็ไปเล่นได้นะฮะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคฮะ มา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆกันไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ